ตรงนี้ก็ซื้อเมื่อ6
แถม
ล้านกว่าบาทแล้วไร่หนึ่งแต่ตรงนี้มันขาย10
6
กว่าล้านนะไร่หนึ่ง
ตอนนี้10 กว่าล้าน
ไม่ผมอยากให้เห็นตอนโควิดอ่ะมันจะพลุกพล่านฝรั่งเยอะแล้วมันบูมอ่ะจะบูม
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
จะมีนักท่องเที่ยว
ครับ
เยอะแล้วการซื้อขายที่ง่ายมากบอกปั๊บเนี่ยมีไม่เกินอาทิตย์ก็มีคนมาดู
ง่ายขนาดไหน อืม
มาวางตังกัน
อืม
เนี่ยโซนเนี่ยจะขายหมดแล้วไม่ใช่เจ้าของเดิมแล้วนะเนี่ยตั้งแต่นี้ไปเปลี่ยนหมดแล้ว
เจ้าเขียวดีกว่า
เนี่ยตรงนี้ถ้าเขาขายนะ
เท่าไหร่พี่
ชั่วโมงนึงก็ขายได้แล้วเนี่ย
ตรงนี้นะ
เฉพาะตรงนี้นะโอ้
มีคนเคยให้เท่าไหร่
30 กว่าล้านมัน
มีคนเคยขอจะซื้อเขาจะซื้อทำบ้านทำร้านอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้มันใหญ่ไงแล้วมันเป็นเขตที่ติดทะเลเลยเป็นโฉนดครับความเจริญกำลังโอบเข้ามานะครับแล้วก็แค่นี้ห่างจากแยกที่เจริญเนี่ยประมาณ3 กิโลรีสอร์ทมาเรื่อยๆเลย
ให้เต็มที่ไม่เกิน10 ปีอ่ะ
ที่นี้นะเอางี้ไม่เกิน10
เอาแต่
ปี
น้องๆหัวหินเลยล่ะ
ราคาที่หัวหินตอนนี้ไร่ละกี่บาทแล้วพี่ริมทะเล ผมว่าไม่ต่ำกว่า30ป่ะพี่
แต่ก็รู้ว่าแพงมาก
ยังจับได้นะยังจับต้องได้นะตรงนี้